วันนี้พามาอัปเดตชุดสวนลำไยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่แม่เดียวกำลังผสมอยู่นะครับ ลูกชายโชคชัยนะครับ โชคชัยสักกลินเทากองบินซูเปอร์แมน VIP นะครับ ผสมกับแม่ลูกสาวซาอิวนะครับ ซาอิวทับทิมแดงมณีแดงเพชรดำนะครับ ส่วนนี้ครับ ลูกไก่กำลังสวยครับ อันนี้ก็พ่อชุดลูกชายโชคชัยนะครับ กำลังสวย โชคชัย สนใจทักมานะครับ มีรุ่นพร้อมส่งด้วย นี่ครับพ่อพันธุ์กำลังถ่ายขนนะครับ ตัวครับ โชคชัยพารวยนะครับ ตัวนี้กำลังถ่ายขนครับ นี่ชุดหนึ่งนะครับ ชื่อลั่นจกเกาะ หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ ส่วนแม่นี้ เป็นลูกสาวยอดแสนชัยนะครับ ยอดแสนชัยปั้นจันติงหนึ่ง ตัวนี้พ่อเขาเป็นลูกชายโชคชัยนะครับ แม่นี้ทีเด็ดครับ หลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ ผสมกับโชคชัยสักกลินนะครับทองกองบินซูเปอร์แมน VIP นะครับ ทีเด็ดครับ แม่นี้เคยไปฝากผสมเจ้าเขามังกรแล้วนะครับนี่ออกมาแล้วครับชุดนี้ นี่นะครับ ชุดโตสุดนะครับ 3 เดือนกว่า สนใจทักมานะครับ ราคาเบาๆชุดนี้ เป็นลูกชายโชคชัยทั้งหมดเลยนะครับ ลูกโชคชัยทั้งหมดนะครับกำลังสวยครับ
นี่ก็เหลือนี่สองตัวนะมันถ้าลูกปูนไอ้ตาบอดเนี่ยมันต้องเกิดเป็นสีอี้นะมันมีทุกชุดเลยอะ เนี่ย
ครับ
เนี่ยแล้วก็เข้ามา
อ๋อ ครับ ใช่ครับ ใช่เหลืออยู่สองตัวแม่นี้ สุดใจดำเอสโซ อ๋อไม่ใช่ลูกแม่นี้ยอดแสนชัยนี่ แม่นั้นเป็นสุดใจดำเอสโซ นี่แม่นี้ลูกสาวยอดแสนชัยเหลืออยู่คู่หนึ่งนะครับ กำลังสวย เนี่ยนะครับ คู่กันเลยพ่อกับแม่เหลืออยู่สองตัว โชคชัยพารวยนะครับ กับ ยอดแสนชัยปั้นจันเต็งหนึ่ง นี่อีกชุดหนึ่งครับ ชุดนี้ก็ตอนนี้เหลืออยู่5ตัวนะครับ ชุดนี้ พ่อเป็นโชคชัยเหมือนกันนะครับ สนใจทักมานะครับ ราคาเบาๆ ฝากติดตามด้วยครับสายโหด ใกล้ไม่ได้โหดจริงตรงนี้โชคชัยพารวยนะครับ
แล้วมีปุ่นหนังชุดนะหมู แยกไว้ให้ปุ่น
ชุดนี้ก็ กำลังสวยนะครับ ชุดนี้พ่อเป็นลูกชายสายอิ่วนะครับ แม่เป็น ลูกสาวโชคชัยนะครับ โชคชัยเทากวางบิน ซัวเรสครับ แม่ดีครับ